ไหนล่ะป้าเปา
ยามฮ้อนเป็นตาเล่นดีเนาะ
ป้าเปามาป้าเปาไม่ยอมเล่นเล่นเลยบอกอยากมาเนี่ย แล้วลูกจะขี่อันนั้นขี่ในโลตัสเหรอ
ยามฮ้อนจังมาหาเล่น
ต้องเตรียมชุดมาด้วยนี่เราไม่ได้เตรียมชุดมาเลย
เราก็เล่นได้ยามร้อนแหละค่ะ
นู่นขึ้นไปสไลเดอร์ข้างบนนู่นจะลงมาเลยเรา สูงสูงนู่น ไม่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 เล่นใช่ไหมลูก
เราเราอยากไป อยากไปซื้อโลตัส
โอ้ขี่เหล่าขาเจอ เออเปาได้ขี่รถแล้วยกมือหน่อย เออ ขี่รถลูกขี่เลย เนี่ยดูน้องเนี่ยน้องก็ขี่อยู่เนี่ย เนี่ยน้องก็ขี่คนเดียวไม่เขียนกลัวเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เออเล่นตรงนี้ก่อน หมดตัวนี้ค่อยไปเล่นตรงนั้น หมดตัวนี้ก่อน เออเปาได้ขี่รถแล้วยกมือหน่อย เออ ขี่รถลูกขี่เลย เนี่ยดูน้องเนี่ยน้องก็ขี่อยู่เนี่ย เนี่ยน้องก็ขี่คนเดียวไม่เขียนกลัวเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เออเล่นตรงนี้ก่อน หมดตัวนี้ค่อยไปเล่นตรงนั้น หมดตัวนี้ก่อน
ก็เลยขี่สร้างใช่ไหม ก็เลยขี่สร้างใช่ไหม
เนี่ยเพื่อนเปาเนี่ยหนูน้อยเนี่ยเพื่อนเปา นั่น เพื่อนเปาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขึ้นไม่ได้ลูกคันนี้ เนี่ยเพื่อนเปามาแล้วอ่าไปหาเพื่อนเลย เออ ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
แม่มานี่
เออไปหาเพื่อนเลย
มานี่
<laughs> หาเพื่อนเลย อ่าได้เพื่อนแล้วเว้ย เปาได้เพื่อนแล้ว <laughs> เออตบเลยลูกตบเลยเออเปาได้เพื่อนแล้ว เออ <laughs> เปาได้เพื่อนแล้ว เออเอาเดี๋ยวหยอดให้ขี่แล้วกันเดี๋ยวจะหยอดให้ อ่าให้ลูกนั่งนี่นั่งนี่ เปาขึ้นนี่นะเดี๋ยวจะหยอดให้ เอาขึ้นขึ้น นั่งดีๆเอาขาข้าม เราจะหยอดเหรียญให้แล้วนะจับดีๆนะลูก อ้าว นั่งจนจบเพลง ไป อ่าฮะ เออเปาขี่คนเดียวไม่สนุกต้องขี่กับเพื่อน โอเค ได้เพื่อนใหญ่แล้วเปานี่ไม่อยาก <laughs> เปาได้เพื่อนแล้วเปาไม่อยากจะกลับแล้ว ยิงให้หมดเลยยิงแต่ตัวนี้ยิงแต่ตัวนั้นน่ะเออ ยิงเออ ยิง ยิงยิง ยิงมั่วเลย เออเข้าแล้วเออเข้าแล้วเออเข้าแล้ว เออเก่งเว้ย ยิงลูกยิง ยิงอีกลูกยิงอีก
เข้าเลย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 เข้า
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ ยิงเลยยิงมั่วไปเลย ยิงมั่วเลย เย้ยิงหนึ่งลูกยิง ยิง ยิง ยิงมั่วเลยเป่า <laughs> หมดแล้ว แซ่บไหมเปา สุกี้อ่ะ กินสุกี้กับคิดซี่อ่ะ
เอานี่ เอาก่อน
ทำก่อนอ้ำเอ้ย
อ่ะอ่ะ
เจ้าแซ่บเว้ย <laughs> เหลา
ทำไมไม่กินไม่พูดเฉย
อืม เรียกน้อยหน่อยลูก
ไปนอนหนูจะข้าวผัด
อืมอยู่ที่โลตัส
ผมมาโลตัส
สาขาสมเด็จ
อย่ามาโรเล็ต
อืม
ของคิดแซ่บกว่า
ผัดแซ่บกว่า
ข้าวผัดคิดแซ่บกว่า
ข้าวผัดขอแซ่บกว่า
อันนี้บ่แซ่บ
แซ่บแซ่บลูกแซ่บแซ่บ